เปิดด้วยเรือแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ มอนและยูโรพาทุกคน มาเดินชมอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญ นั่นก็คือหมู่บ้านประมง Chew Jetty มาปีนังทั้งทีต้องไม่พลาด ทั้งม่อนและยูโรและพี่ไกด์ของเรา พาเดินผ่านตรอกเล็กๆ ที่มีร้านขายของที่ระลึกมากมาย ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อหาของฝากกัน พร้อมกับบ้านเรือนไม้ที่ตั้งอยู่ริมน้ำได้บรรยากาศแบบคลาสสิกสุดๆเลยค่ะ
ครับพี่ไกด์สุวิทย์ก็ได้เล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าชุมชนหมู่บ้านชาวประมง Chew Jetty นะครับเป็นชาวจีนที่ได้อพยพมา
Okay.
แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานมาตั้งรกรากเมื่อก่อนนะครับก็คือทำอาชีพประมงปกติเนี่ยแต่ว่ายกเลิกไปแล้วปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือว่าเป็นมรดกสำคัญแห่งหนึ่งของเกาะปีนังนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคน ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูครับก็คือตอนนี้บรรยากาศที่ได้ยินเสียงนะครับก็คือจะมี หนึ่งคือเสียงคลื่นทะเลแล้วก็ได้กลิ่นเหมือนไอทะเลครับแล้วก็ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวมากมายที่เดินไปเดินมาแล้วก็ซื้อของนะครับแล้วที่ผ่านมาที่เราเดินกันมาครับม่อนม่อนเห็นอะไรบ้างครับ
ใช่ครับยูโรที่เนี่ยเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็ที่เนี่ยนะครับอ่าทั้งสองข้างทางเนี่ยมีร้านขายของจำนวนมากเลย
ครับ ครับ
แล้วก็รอบๆอ่าทั้งสองแนวเนี่ยจะเป็นทะเลยาวออกไปเลย
อืม
แล้วก็ที่เนี่ยครับผมอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเนื่องด้วยเขาอยู่บนทะเลเขาไม่ได้อยู่บนเอ่อที่ที่ดินเนี่ยเขาก็จะไม่เสียภาษีเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็คือปลอดภาษีในเรื่องของที่ดินเลย
อืม อืมเรียกได้ว่าเป็นที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเนาะ เหมือนกับว่าข้างในน่าจะมี อะไรที่น่าสนใจอยู่อาจจะมีบ้านคนหรือเป็นได้ยินว่ามีมีศาลเจ้าด้วยเนาะอาจจะลอง เข้าไปดู น่าเรียกว่าน่าน่าสนใจนะม่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับจะมีอะไรอยู่ข้างในก็ตามพวกเราไปดูกันครับ
ได้เลยครับยูโรไปดูกันเลย
ครับ
ชุมชนประมงริมทะเลหรือคนท้องถิ่นเรียกว่า Chew Jetty เป็นชุมชนประมงเก่าแก่ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัล UNESCO World Heritage Site หรือแหล่งมรดกโลก บ้านเรือนต่างๆจะเป็นอาคารไม้เก่าแก่ ผสมผสานกับศิลปะแบบจีน อยู่ติดริมทะเลที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวประมงไว้ได้อย่างน่าประทับใจ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเที่ยวชมได้ตลอดทั้งวัน มีร้านขายของที่ระลึกให้เลือกช็อป ช่วงเย็นผู้คนเริ่มพากันมานั่งตรงสะพานริมแม่น้ำของชุมชน มาถ่ายรูปเล่นนั่งดูพระอาทิตย์ตก ก็ให้ความโรแมนติกไปอีกแบบค่ะ
ครับสำหรับที่ผมกับม่อนได้ลองเข้าไปเดินไปดูในข้างในหมู่บ้านนะครับ ก็ เท่าที่สัมผัสเนาะก็ทางเดินเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ เรียบเป็นกระดานไม้เนาะแต่ว่าคนนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างเบียดเสียด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนเนี่ยแหละครับที่มาดูหมู่บ้านตรงนี้ แล้วก็ ข้างๆซ้ายขวาครับก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ ก็จะขายสินค้าต่างๆ เช่นเสื้อผ้าของ handmade หรือว่ากาแฟน้ำดื่มเนาะ ทีนี้สำหรับข้อแนะนำสำหรับคนตาบอดที่อยากมาเที่ยวครับ มาเที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ ทีนี้ผมอยากให้พาเพื่อนมาด้วยสักคนหนึ่งเพราะว่า พอเราเข้ามาตรงหมู่บ้านตรงนี้ครับ ทางค่อนข้างแคบเนาะ
Okay.
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุชน หรือที่สำคัญเนี่ยก็คือตกทะเล เพราะว่า ข้างๆอะครับมันไม่ได้มีที่กั้นหรือว่าราวจับตรงนี้ก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็หาเพื่อนมาด้วยก็จะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่าครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็ ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาปีนังในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่าทางเดินอ่ะค่อนข้างที่จะเบียดเสียดด้วยเพราะว่าผู้คนนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะมองว่าเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะเพราะว่าเอ่อเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องมีนักท่องเที่ยวเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อผมเนี่ยก็ใช้สายตาในการมองเนาะว่าเรามีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเสียงเป็นยังไงผู้คนจอแจไหมอันนี้ก็ไม่ได้ยินเนาะเพราะว่าเราเป็นคนหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนังเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกไม่เคยมาเหมือนกันก็อยากจะ มีโอกาสได้มาครั้งนี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างเงี้ยมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวด้วยเหมือนกัน
Okay.
ครับอ่าส่วนที่ต่อไปพวกเราสองคนจะพาไปที่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ